วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะว่า ทำไมในหลวงของเราจึงเสด็จเยือนประเทศจีนครั้งนี้ การเสด็จเยือนเกิดขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลอง ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ครบ ห้าสิบ ปี พร้อมกับเป็นการกระชับสัมพันธ์ไมตรี ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จเยือนจีนครั้งแรก ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะทรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมาร ครั้งนั้นทรงเป็นตัวแทนพระองค์ พระองค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ เพื่อแสดงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยจีน หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่จีนก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชน ความสัมพันธ์ไทยจีนเคยตัดขาดยาวกว่า ยี่สิบห้า ปี การเสด็จเยือนครั้งนี้จึงถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แม้ไทยยังมีพันธมิตรกับสหรัฐแต่ปัจจุบันความสัมพันธ์ไทยจีนใกล้ชิดขึ้น ทางด้านการค้าและความร่วมมือทางทหาร นี่จึงเป็นโอกาสที่สำคัญและทรงคุณค่าทางการทูตอย่างยิ่งค่ะ